สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำซอส คลาสสิกตัวหนึ่งของอิตาเลียนนะครับ เรียกว่า Pesto Sauce หลายๆคนคงชอบมันอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักกันอย่างดีนะครับ ซอสเขียวๆ เค็มๆ มันๆ ตัวคลาสสิกนะครับ โอเค เรามาดูวิธีทำกัน แต่ก่อนที่จะดูวิธีทำเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนดีกว่านะครับ ครับผมอย่างแรกเลยนะครับ เป็นใบโหระพาโหระพาที่ผมใช้เป็นโหระพาบ้านเรานะครับ ไม่ใช่โหระพาอิตาเลียน ก็เราก็ adapt ปรับมาเป็นสูตร ที่ใช้ของใกล้ตัวของเราได้นะครับ ต่อไปเป็นน้ำมันมะกอกนะครับ จริงๆ ถ้าสูตรดั้งเดิมของเขาเนี่ยเขาต้องใช้ pine nut หรือว่าถั่วลูกสน แต่ว่าในที่นี้ผมใช้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่า cashew nut นะครับถ้าจะให้ดีควรจะเอาไปอบนิดนึงก่อนนะครับ ให้ตัวน้ำมันมันคลายออกมา มันจะได้ความหอมและได้รสชาตินะครับ ต่อไปเป็นพาร์มิซานชีสนะครับ และสุดท้ายที่ปลาแองโชวีนะครับ เพื่อเพิ่มรสเค็มกลมกล่อมนะครับผม โอเค มาดูวิธีทำกันครับ โอเคครับผม วิธีทำง่ายมาก ใช้เครื่องปั่นผสมอาหารนะครับ ลงไปเลยครับ basil หรือว่าโหระพานะครับ ประมาณหนึ่งหยิบมืออันนี้ผมหยิบเล็ก ใส่ถั่วลงไป นะครับเป็นมะม่วงหิมพานต์ ก็ถ้าเยอะมากระวังมันจะมันแล้วก็แยะๆจนเกินไปนะครับ ผมใส่แองโชวีหนึ่งตัว พาร์มิซานชีสนะครับ แล้ว ตบตูดด้วยน้ำมันมะกอก จริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใช้เครื่องปั่นที่ สามารถหยอดอาหารจากด้านบนได้ อันนั้นก็จะดีมากเลยนะครับ เพราะเราจะค่อยๆใส่ลงไปได้ แต่ว่าอันนี้เรา ปรับตามอุปกรณ์ของเรานะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่ลงไปหมดทีเดียวเลย แล้วเราก็ ปั่น เครื่องของเรานะครับ อย่างแรกให้ใช้แบบ อัดกระแทกมันก่อน นะครับอัดกระแทกให้มันแหลกแล้วนะครับ แล้วเราก็ปล่อยมันเลย Pesto Sauce เนี่ยนะครับเอาไปใช้กับอาหารอิตาเลียนได้หลายเมนูนะครับผมทั้งแน่นอนพาสต้าอย่างแรกเลย หรือว่าเป็นพิซซ่านะครับพิซซ่าก็จะเป็นพวกมาการิต้าพิซซ่าที่ใช้ Pesto Sauce นะครับ หรือว่าจะเอาไปเป็นซอสสำหรับ dip ก็ได้ ออกจะแว้นนิดนึงนะครับเสียงเบิ้ลเครื่องไม่ยั้งเลย โอเคเพื่อจะให้มั่นใจว่ามันแหลกดี นะครับมาเช็คดูซิโอ้โห เป็นครีม สวยงามเลย จะบอกเป็นครีมก็ไม่ได้นะมันไม่ได้มีครีมซะหน่อย ว่าดูสิครับ สีสวยเดี๋ยวผมจะ ตักใส่ในถ้วยเอามาโชว์ให้คุณผู้ชมดูนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว Pesto Sauce ของเรานะครับสีสันสวยงามสดใสเลยนะครับนอกจากที่เราจะเอามาเป็นซอสหรือว่าเอามาเป็นเครื่อง dip ของเราแล้วเนี่ยเราจะเอาไปแต่ง หน้าเพิ่มสีสันให้กับอาหารจานอื่นได้ด้วยนะครับก็เชิญตามอัธยาศัยครับ